สวัสดีครับผมจอแจจาก Extreme GoPro
สวัสดีค่ะเจนนี่ใจโกค่ะ
ไม่ใช่แล้วกลับมา
เอาเอาเอา
กลับมาค่ะ
เอาเอาเอาที่ถูกต้องอีกสักครั้งหนึ่งเอาให้เจนนี่แนะนำตัวก่อนบ้างวันนี้
สวัสดีค่ะเจนนี่จาก Extreme GoPro ค่ะ
สวัสดีครับผมโจแจจาก Extreme GoPro ครับ
ชอบของ
บอกเลยเป็นคนที่ไหนเพิ่งกลับเพิ่งกลับจากใต้มาไปใต้มาแล้วแล้วเรามีคนทักว่าว่าคนที่ไหน
อืม
คือดูหน้าตาอาจจะเป็นเป็นคนกรุงเทพนะแต่ว่าจริงๆเป็นคนนครนะเป็นคนใต้
อืม
โอเคครับคุณเจนนี่วันนี้เราทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมา unbox ค่ะ Karma Grip ไอเทมใหม่ของเราเพิ่งเข้ามา
Karma Grip โอเค มันคืออะไรครับ Karma Grip เนี่ย
มันคือ gimbal กันสั่นสำหรับกล้อง GoPro นั่นเอง
อ่าจัดจัดจัดงั้นมามา unbox กันแกะกล่องดูเลย เย
เดี๋ยว
้
เราวิจารณ์แพ็กเกจก่อน
อ้าวพี่การไปแกะโอเค
<laughs>
แพ็กเกจเป็นไงบ้างครับคุณเจนนี่
ถุงค่ะ ถุงแบบกระจกงง่อยมากดูแบบ อ่ะ ก็ข้ามไปแล้วกัน
ไม่
เราไม่ไป
เอาโอเคพี่ใครให้จริงๆมันดูดูไม่แพงเพราะอะไรเพราะมันอยู่ในถุงพลาสติกแบบนี้จริงๆแล้วข้างในนี่มันดูดีมากเอาแกะกล่องมาดูกันเลยอ่าเราแกะดูปึ๊บอันดับแรกในกล่องมีอะไรบ้างครับ
อืม มีใบประกันค่ะ
อ่ามีอะไรอีกบ้างครับ
ใบ ใบประกันจากเมนทาแกรม
อ่าแล้วก็ในในในมีมีอะไรบ้างครับข้างใน
อันนี้ก็เอาถุงออกก่อน แล้วก็จะเป็นกล่อง แล้วก็มีเอาไว้แขวน
อ่า
ได้เนาะ
คืออันนี้เวลาขึ้น shelf ไงเวลาขึ้น shelf ก็จะขึ้นเชลฟ์แบบนี้เอ้ยนี่ก็ชื่อขึ้น
อ๋อขึ้นเชลฟ์ได้เลย แต่ค่อนข้าง
shelf
หนักอยู่นะ
สังเกต <laughs> กล่องกล่องมันหนักมันหนักเฮ้ยแต่ว่าเฮ้ย แต่สังเกตไหมกล่องเนี่ยปกติกล่องมันจะวางแนวแนวขวางใช่ไหมแต่กล่องตัวนี้วางแปลกนะวางแนว
ว่า <laughs> คือเชลฟ์หนึ่งใส่แค่อันเดียวพอค่ะ ใส่สองอันไม่ได้ล้น
เออกล่องวางแนวแคบนะเนี่ยเออแปลกดีว่ะเฮ้ยอืม
นี่ แล้วก็รอบๆกล่องนะคะ หน้าด้านหน้าก็จะเป็นตัว Karma Grip พร้อมตัวกล้องฮีโร่ห้า ส่วนด้านข้าง อันนี้ว่างๆ โล่ง ด้านหลัง ด้านหลังเขาก็จะบอกว่าสามารถใช้กับกล้องตัวไหนได้บ้างนะคะ แล้วก็
พูดไปพูดไปพี่พี่เราแต่ขอเปิดไลฟ์ไปด้วย
อันนี้ อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ
ระหว่างนี้ฮะ
เนี่ย
อันนี้คืออะไรอ๋อ extend your karma คือเขาบอกว่า karma เนี่ยมันสามารถที่จะ ติดกับหน้าอกได้มันก็เลยมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า Karma harness ก็คือเป็นตัวติดหน้าอกเนี่ยแบบเนี้ยแล้วเวลาปั่นจักรยานมันก็จะยึดแบบเนี้ยอ่าให้ดูกล้องกล้องไกลให้ให้ให้กล้องดูใกล้ๆหน่อยเออกล้องก็มา
อ๋อ คืออ๋อ
zoom in นะ
อืม
เออเฮ้ยแม่งกล้องเลนส์ซูมได้เออเจ๋งมันก็เป็นแบบนี้เออ
อืม อ่า ส่วนด้านข้างอีกด้านหนึ่งก็ Amazing Video อันนี้ก็จะเป็นพวกอสาธิตว่าสามารถติดกับกระเป๋าซิกเกอร์ได้
ใช่เจ๋งมากนะกระเป๋าซิกเกอร์เนี่ยดูแพงมาก แล้วมันแพงจริง
ใช่ และราคาก็แพงด้วย
<laughs> ราคามันโหดราคามันดีจริงโอเคมาแกะกล่องดูเลยเฮ้ยที่ที่สำคัญที่น่าดูนะของกล่องเนี่ยดูนี่เห็นนี่ไหม
อ๋อ เป็นสีฟ้า
เห็นไหม
สะดุดสะดุด
ว่าเป็นสีฟ้านะกล่องมันสะดุดตรงนี้เลยนะเออให้ดูให้ดูใกล้ๆใกล้ๆ
เป็นคำว่า Karma
มองเห็นไหมเนี่ย Karma โอเคแกะเลยดีกว่าพี่พี่เข้าใจว่าทักทายกันพอละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องแกะตรงไหนอ่ะ
อืมนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งให้ดูอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเป็นของแท้เนี่ยถ้ามีประกันเนี่ยมันจะต้องมีอย่างนี้ด้วยนะสติกเกอร์ของ
เมนทาแกรม
เมนตาแกรมนะ zoom in หน่อยนี้อ่า
สติกเกอร์เมนทาแกรมนะจ๊ะใบประกันเป็นของเมนทาแกรมด้วยนะคะ
สติกเกอร์เมนตาแกรมนะจ๊ะ
มาคู่กันนะจ๊ะ
อ่ามาคู่กันของถ้าเป็นของเมนตาแกรมมีต้องมีใบประกันแบบนี้ทุกตัวเลย
ใช่แล้วค่ะนี่
โอเคแกะแกะ แกะอ่านี่น้องเจนนี่มันต้องแกะนี้อ่า
อ๋อ
ด้านข้างนะจะมีสติกเกอร์ให้ดูหน่อยข้างๆมีจะมีสติกเกอร์ลายแบบนี้อ่าแกะเลย
สติกเกอร์ปิดอยู่
อ่าเออ มีมีคัตเตอร์ไหมเมื่อกี้เราบอกให้เตรียมนะ
มีกรรไกรค่ะ
เตรียมแล้วโอเคมาอ่าเราเป็นผู้ชายนะครับ เราต้องใช้แรงงานผู้หญิงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ดีมากเลยอ่าโอเคดีไปแล้วปุ๊บเฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยมัน
อ่า เปิดปุ๊บมันเปิด auto เลย
เฮ้ยมันเปิดได้ข้างเดียว
คือแกะแกะแล้วแกะเลยกล่องไอ้นี้ใช้ไม่ใช้งานไม่ได้แล้ว
ใช่สติกเกอร์เปิดว่าแกะปั๊บมันก็เป็นแบบนี้ปึ้งเออเฮ้ยเจ๋งว่ะ
เปิดประต
ไหนเอาเอา
ู
เอาดึงออกมาดูดิ นี่แทมแทมแทม
เอา มีอะไรอีกอะก็เอาไป
มันคือ Karma Grip อ่าเหมือนเดิมครับในกล่องแบบนี้นะมันวางแนวแนวแบบนี้นะเปิดมาด้านล่างออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็หยิบกล่องออกมาฟับอ่า
มามาพร้อมกระเป๋า hard case นะคะ
แล้วก็มี
แล้วก็
คู่มืออีกเพียบเลย
คู่มือการใช้งาน
คู่มือก็จะมีคู่มืออ่า
warning
warning โอเคเราไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เรื่องคู่มือเนี่ยโอเคอ่าในกระเป๋า
ราคาราคาเท่าไหร่
แพ็กเกจแบบนี้แพ็กเกจโอเคนะสวยใช้ได้ใช้ได้
สวยลายสวย
เอ่อกับมีกระเป๋ามาให้เรียบร้อยมี
กระเป๋า
Karma Grip นั้นยังไม่มีโลโก้ GoPro ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
บาท อืม
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เอางี้หมื่นหกทอนบาทนึงอย่างงี้ดีกว่าเออราคาไม่แพงครับราคาอยู่นี้
เออทอนบาททอนบาท อยากได้ตัวนี้มากๆเก็บตังค์ด่วน
นี่เลย เห็นคราวที่แล้วเขาทำไลฟ์กันเขาชอบทำมือแบบนี้กันเอาทำมือตามราคาตามนี้ครับราคาตามนี้ <laughs> โอเคมา
มา มา มาดูด้านในกันดีกว่า
แกะดูด้านในกันอ่า
อันนี้เป็น GoPro นะคะ เป็นยางสวยงาม
อ่า
ปึ๊บ เอ้ามันล็อกติดกันอีกอะ เอามาตัดก่อน
ไกลมาดูแพ็กเกจเขาทำมาอย่างดีเลยครับเพื่อไม่ให้ให้ดูเห็นไหมคือซิปสองอันมันมีซิปอยู่สองอันดึงออกจากกันไม่ได้นะถ้าเกิดดึงข้างหนึ่งปั๊บ
ไม่ไม่เปิด
นะ
มันก็ต้องไปคู่กันอยู่ดี
เอ่ออีกอันหนึ่งก็จะตามมาเรื่อยๆแบบนี้
ไม่ต้องเปิดกันพอดีวันนี้
มันก็เฮ้ยทำไมเปิดไม่ได้วะเฮ้ยอีกทางนึงเฮ้ยเปิดไม่ได้โอเค
ตัดออกเลยเนาะ
ของใหม่ของใหม่
อ่ะ ของใหม่ปุ๊บอ่าของใหม่เป็นยังไงครับ
นี่
ของใหม่อะเขาล็อกมา
มันมี เอาลงมาโอเคปั๊บโอเคผมนึกว่ามันจะมีมุกอะไรเสริมมาไม่มีนะไม่มีนะโอเคเปิดมาปั๊บด้านในอ่า
อ่า เปิดถูกด้านไหมเนี่ย
เปิดเดี๋ยวนะ
ถูกถูกถูกเฮ้ย ถูกไหมวะ หรือว่าต้องเปิดอย่างนี้
เฮ้ยให้ดูแพ็กเกจแพ็กเกจแพ็กเกจนี้
มันต้องเปิดฝั่งไหนเนี่ย กลัวเปิดเนี่ยชัวร์
เอออันนี้แหละด้านนี้แหละเพราะมันมีมันมีมันมีป้าย GoPro อยู่ด้านบนเห็นไหมมีป้าย GoPro อยู่นี้ด้วยอ่าเพราะงั้นมันต้องเปิดด้านนี้เพราะงั้นอ่ามันจะวางแบบนี้ไงเพราะว่านี่เห็นไหมเพราะถ้าวางไว้แบบนี้มัน <laughs> มันจะล้มซ้ายล้มขวาได้เฮ้ยอ่าโอเค
โอเค เปิดแล้วนะ
ทำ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 เปิดเลย เย
ง้ดงามตามท้องเรื่องค่ะ
วู้มันคือ Karma Grip โอ้ยเอ้ยมันโอ้โห
มันสวยอะแต่ว่าคือ วิ
ผิว
อย่าง
ผิวสัมผัสมันสุดยอดมากเลยนะ
ใช่มันสวย
มันมันยางยางสักสักเบาๆ โอเค
มันเหมือนอะไรคะ
มันเหมือนมันเหมือนไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
แต่เป็นคนประสบการณ์น้อยไม่ค่อยรู้เรื่องของพวกนี้โอเคกล่องวะ
พี่แจไม่ค่อยได้ใช้นั่นเอง
ไปแล้วไม่รู้
มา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 พูดถึงในกล่อง
โอเคแกะกล่องมา เอาออกมาดูหยิบออกมาดูเลยอ่าในกล่องก็จะมีอะไรบ้างครับน้องแจนี่
ตัวดุน ดุนค่ะ
มีดุน Karma Grip นั่นเองโอเคดุนหนึ่งงานประกอบมาเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยอ่าฮะ
<laughs> นี่นะคะแล้วก็ มีเชือก
มีสายคล้องข้อมือมาเรียบร้อยอ่าสายคล้องข้อมือมาเรียบร้อย
ของ GoPro มีสาย
อืม
ยู เอส บี Type C ค่ะ เหมือน
ยู เอส บีType C มาไปด้วย
ก็คือมันใช้กับตัวกล้องได้ด้วยอันเนี้ยคือเอ่อ ยู เอส บี port เหมือนกันแหละ
อ่าฮะ
กับตัวกล้อง แล้วก็มีตัวริง
โอเคมีตัวริงริงนี่ไม่ทำอะไรครับ เฮ้ย
ริงเอาไว้
ริง
ก็คือถอดถอดตัวนี้แล้วก็ใส่นี้เข้าไปเพื่อเอาไปเมาส์กับอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นได้
เอาไว้น่าจะล็อกนะอ่า โอเคเยี่ยมเลยแล้วมีสายชาร์จมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่ธรรมเนียมสายชาร์จแบบ
ใช้ชาร์จ
iPod <laughs> เหมือนเดิมคือมีแต่สายมาให้ไม่มีเต้าชาร์จมาให้
ไม่มีอะไร
<laughs> อ๋อแล้วก็ที่สำคัญมากเลยนะใครที่เป็นใช้สายชาร์จเนี่ยสายชาร์จไม่ใช่หัวชาร์จปกตินะมันเป็นหัวหัวชาร์จ แบบ
Type C
ยู เอส บี Type C นะครับซึ่งจะมีในมือถือรุ่นใหม่ๆ
อืม
ที่ไม่ใช่ iPhone ด้วย iPhone ใช้ไม่ได้โอเคเออ
ใช่
ยู เอส บี
แล้วอุ้ย กระเด็น
Type C เฮ้ย iPhone เจ็ด ใช้ ยู เอส บี Type C ป่ะไม่ใช่ใช่ไหมอ้าวเพราะฉะนั้น
ไม่ใช่
iPhone ไม่ว่ารุ่นไหนใช้ไม่ได้เลยนะต้องเป็น Android รุ่นใหม่ๆเท่านั้นอ่าอย่างถ้าเกิดว่าเป็นหัวเว่ย พี เก้า เออ พี แปด นี่ก็เริ่มใช้ ยู เอส บี Type C แล้วข้อดีของ ยู เอส บี Type C อันนี้นอกเรื่องนิดนึงก็คือว่ามันสามารถเสียบแล้วก็กลับหัวได้ด้วยอันนี้เจ๋งมากโอเค
อืมคือจะเสียบด้านไหนก็ได้
อืม ใช่ถูกต้องมันจะเสียบซ้ายหรือเสียบขวา
โอเค โอเค
นี่เจ้าชอบชงมุกแนวนี้นี่
ต่อไปในกล่องก็จะมีสายคล้องข้อมือเหรอใช่ไหม แล้วมันจะคล้องอะไรอ่ะ
อ่ะ อ้าวเอาถามพี่
เนี่ย
<laughs> เราก็เพิ่งเปิดมาพร้อมกันนะ
ก็คือคือมันเอา Karma Grip
อ่าเดี๋ยวนะ
มันทำยังไงวะ
มันจะค้างเดี๋ยวนะ
แล้วมันจะคล้องแล้วมันจะเอามาไว้ติดทำไม ไม่เข้าใจ
<laughs> อ่ะมันเป็นสายคล้องเดี๋ยวนะมันบอกนะเดี๋ยวเดี๋ยวข้างกล่องมันน่าจะเขียนบอกว่ามันคืออะไร
แต่ว่าต้องอยู่ในคู่มือ
ข้าง
น่าจะอยู่ในคู่มือบอก
มันอ่า อ่าใช่มันเป็นสายรัดอะไรสักอย่างหนึ่งแหละพี่ว่าแต่ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรโอเคปั๊บเพราะฉะนั้นในกล่องมีอะไรบ้างครับหนึ่งตัว Karma Grip
เออ ตัว Karma Grip ค่ะ
สอง สายไมโครสาย
สาย
ยู เอส บี Type C สายสลับชาร์จ
ใช่ สายพันข้อมือคล้ายๆสายนาฬิกานั่นเอง
สาย ใช่แล้วสุดท้ายก็คือ
โลก ริงเอาไว้เมาส์กับอุปกรณ์เสริม
ring ไว้เมาส์โอเคอ่านี่
แล้วก็กระเป๋า
กระเป๋าซึ่งกระเป๋าเท่มากนี่กระเป๋านี่ให้ดูอีกทีนึง
อืมพกพาได้เลย
ถ้าปิดซิปแบบนี้นะปึ๊บมันก็จะถือแบบนี้ได้อ่า เจ๋งรอรอเฮ้ย
อืม กล่องนี้ก็เก็บไว้
เก็บเก็บไว้โอเคมันก็ไม่ไม่ต้องมีละ <laughs> โอเคเพราะงั้นคำถามที่ทุกคนถามบ่อยๆกันก็มีหนึ่งราคาราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน
อ่า
ถ้าคุณซื้อวันนี้สินค้ารับประกันสองปี
เออเฮ้ยนี่เจ๋งมากเอกลักษณ์พิเศษเลยนะของของ Karma Grip คือทำประกันมาสองปี
ใช่
เอ้ยซึ่งไม่เคยเห็นอุปกรณ์ของ
สองปี
GoPro ตัวไหนที่ทำประกันมาขนาดนี้
จริงๆแค่กล้องเนี่ยก็แค่ปีเดียว แต่ตัว Karma Grip อันนี้สองปีเผลอๆโดรนที่จะเข้ามาเร็วนี้อาจจะเป็นสามปีห้าปีก็ได้นะ
อืม จริงเหรอ
ไม่รู้เดาเอา
โอ้สุดยอดว่ะ ขายกันแล้วก็แล้วก็สุดยอดเลย ขายกันอยู่ได้สองปีเลย โอเคอ้าวต่อไปครับ ใช้กับกล้อง GoPro รุ่นไหนได้บ้างครับ
ใช้กับกล้อง GoPro รุ่นไหน คือถ้าเกิดเมาส์ตัวนี้ที่มากับตัว Karma Grip เนี่ยค่ะ สำหรับรองรับ Hero ห้า แต่ถ้าที่เท่าที่แจนดูนะ คือไซส์ Hero ห้า กับ Hero สี่เนี่ยมันไม่เท่ากันแน่นอนแหละ
อืม
ง่ายๆก็คือใส่ Hero ห้า ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใส่กับ Hero สี่เนี่ยต้องซื้อเมาส์เพิ่ม
อ่า พี่เราจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ถ้าซื้ออุปกรณ์เพิ่มใช้ได้ทั้งฮีโร่สี่ ห้า แล้วก็ สี่ ห้า นี่ใช้รวมถึงฮีโร่สิ
สามสามกับสี่เนี่ยมันไซส์เท่ากันไหม
เดี๋ยวนะขอดูกันข้างกล่องเขาบอก
สามได้ปะ
สามไม่ได้จ้ะเพราะว่ามันเพราะว่ามันจะต้องมีการดึงสายดึงอันนี้มาด้วย
สามไม่ได้ต้อง
เสียบอันนี้ปั๊บเพราะว่าสังเกตดูเนี่ยมันมีมีนี่เห็นไหมนี่ให้ดูเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเสียบกล่องเสียบกล้องไปตรงนี้นะเห็นไหมกล้องนี้เห็นไหม
อ๋อ
กล้องกล้องเสียบไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีเห็นไหมมองเห็นไหมเนี่ยด้านข้างเออมันจะมีเห็นไหมด้านข้างในน้องแจนนี่ชี้ให้ให้
อืม ตรงนี้ค่ะ
อ่าเห็นไหมมันก็จะมีการต่อไฟกับตัวกล้องไปเลย แล้วก็ผลก็คือว่ามันสามารถ control บนนี้ได้ ซึ่งบอกได้เลยนะว่า grip ในท้องตลาดตอนนี้มีแค่ Karma Grip เท่านั้นที่คุยกับกล้องรู้เรื่อง
อืม ก็คือเวลาเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนโหมดปุ่มนี้
อ่าเปลี่ยนโหมดปิดกล้องกดถ่ายจากด้ามได้เลย
กล้องมันก็จะเปลี่ยนโหมดไปด้วย
จากดุ้นนี้ได้
อืม ก็คือ ก็คือไม่ต้องไปกดที่ตัวกล้องเลย กดจากตัวด้ามได้เลย
ถูกต้อง ถูกต้องอ่าจะเล่าให้ฟังพี่โอเจใช้ใช้ใช้อันนี้มาอันนี้นอกเรื่องหน่อยนะเล่าให้ฟังคือจะปกติแล้วเนี่ยเวลาใช้เนี่ยเวลาใส่กล้องเข้าไปเป็นยังไงครับ
อ่า
ปุ่ม power มันอยู่ด้านข้าง
ใช่ มัน มันติด
มันติดด้านใน <laughs> ถูกต้อง
คือมัน มันต้องเอาออกมาก่อนแล้วเปิด
แล้วเวลาจะกดถ่ายทำไง ก็ต้องหมุนน็อตแล้วดึงกล้องออกมา แล้วก็กดนี้ถูกไหมอ่ามันจะลำบากมาก
ใช่ลำบาก ลำบากจริง
เพราะงั้นถ้าเป็นรุ่นนี้นี่พิเศษเลยใส่ปุ๊บ เราสามารถกดที่ด้ามปุ๊บ
เออ
ถ่ายได้เลย อันนี้ความความเจ๋งของ Karma Grip เลย เพราะฉะนั้นหมื่นห้าหมื่นหกทอนบาทหนึ่งเนี่ยถือว่าไม่แพง
อืม
อ่า แต่ว่า Karma Grip ยังสู้ตัว เอส วัน ไม่ได้ตรงไหนรู้ไหม
กันน้ำเหรอ
ใช่ เอส วัน มันกันน้ำแต่ Karma Grip กันไม่กันน้ำนะอืม
อุ้ย
จริงเปล่าวะ
แอบได้ข้อมูลมาว่ามันกันนะ
จริงเหรอ ต้อง
มันกันระดับแบบ คือไม่ ไม่ถึงกับน้ำสงกรานต์ แต่เรื่องความกันชื้นหิมะเนี่ยไม่มีปัญหา
อ่า โอ้โห แบบนี้ต้องลองเดี๋ยวต้องเอาไปลอง
ใช้ได้
เดี๋ยวต้องเอาไปลอง เดี๋ยวพี่จะเอาไปลองกัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้ดู
โอเคถ้างั้น
เดี๋ยวพี่
เพราะงั้นคำตอบคำถามนี่เราเราเราตอบคำถาม
พี่แจนแต่อันนี้อันนี้ได้ได้ข้อมูลมาอีกทีนึงนะ เจนไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าเพราะงั้นใครที่ซื้อไปนะ เอาไปลองนะ แล้วมาบอกด้วยว่าลองกันไม่กัน
โอเค
เพราะเราจะอาจจะไม่ได้ลอง โอเค เพราะงั้น
ลองเลยดีกว่า
สรุปสรุปสรุปว่ากล้อง GoPro อ่าตัว Karma Grip ใช้กับกล้องตัวตัวไหนได้บ้างนะ
ฮีโร่ห้าค่ะ
ฮีโร่ห้าใช้ได้ทันทีเลยแล้วก็
ฮีโร่ ถ้าเกิดจะใช้กับรุ่นอื่น เช่น ฮีโร่สี่ หรือ ฮีโร่ห้า Session ต้องซื้อเมาส์เพิ่ม
โอเค ซื้อเมาส์เพิ่มนะจ๊ะ โอเค อ่ะเพราะฉะนั้นเมาส์ให้ดูเลยดีกว่า พี่ว่าพี่เข้าใจว่าเมาส์ให้ดูเลย อยากลองดู
เอา ฮีโร่ห้ามา
เมาส์เลยฮีโร่ห้า
เราต้องถอดเฟรมออกก่อนนะจ๊ะ
อ่าฮะ อ่าทำไมเราใช้แรงงานสาวๆเยอะจังมาเราจะโชว์การเมาส์ให้ดูเปิดเปิดปุ๊บอ่า
จึ๊บ อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเจ๋งเจ๋งวิธีการเมาส์เนี่ยนี่ first use นะเนี่ยวิธีการเมาส์เนี่ยกดตรงนี้นะปุ๊บ อ่า เฮ้ยเจ๋งไหม
แสดงว่ามันต้องถอดอันนี้ออกใช่ไหม
ใช่ฮะ
ถูกไหมเนี่ย มันจะได้เสียบเข้าไป
ถูกต้องค่ะ วิธีการเมาส์ที่สำคัญมากก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือเฟรมนี้เราต้องกดแบบเปิดแบบนี้นะมันจะให้ดูด้านล่างเนี่ยกดปุ่มนี้ปุ๊บแล้วก็ดึงได้เลย
อ่า อ๋อกดแล้วก็เปิดได้เลย
อ่า แล้วด้านในเนี่ยตัวนี้ ตัว connect
พอร์ตพอร์ตสายชาร์จ
port เนี่ย มันจะต้องเสียบกับกับตัวด้านข้างนี้อ่า
ชาร์จ ตัวกล้องอ่าซึ่งต้องถอดอันนี้ออก
ซึ่งประเด็นคือเราต้องถอดฝาด้านข้างออกอ่าถอดเลยวิธีการถอดทำไงคะน้องเจนนี่โชว์หน่อยนะให้ดูหน่อย
ถอด กดแล้วก็สไลด์ค่ะโอ้ยยากจุงโอ้ย เอ้ย นี่แล้วก็เปิดแค่นี้แล้วก็ดึงออกได้เลย
โอ้ เสียงโอ้โอ้ย เสียงมันยังไงเนี่ย
<laughs> กลัวเล็บมันหัก
โอเคได้บอกพี่โอแจได้เดี๋ยววันหลังพี่โอแจถอดให้โอเคเสียบตรงนี้นะกล้องนี่
ถอดอะไรคะ
ถอด ให้ถึงถอดฝา
โอเคโอเคเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
หยอดมาตลอดเลยโอเคใส่เข้านี่
แล้วก็สไลด์เข้าไปได้เลยใช่ไหม
ใส่ โอ้
โอ้ย
เอ๊ะนี่วันวาเลนไทน์ด้วยนะ
โอเคเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งคือนี่เห็นไหมมันมี port อยู่ด้านข้างซึ่งเราต้องถอดฝาก่อนนะแล้วมันจะใส่ไปนี้ได้ใส่ไปปุ๊บใส่ตรงๆมาอ่าโอเคแล้วก็ปิด
อ่า แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่ตรงอ่ะ
เออมันไม่ตรงโทษที ใส่ปุ๊บอ่าโอเค โอ้
โอเค
โอเค
แล้วก็ปิด
ฟิตเปี้ย กด ปึ๊บล็อกเรียบร้อยอ่าเรียบร้อย
แล้วขอดูหน่อย
อืม
หน้าตามันเป็นโอเค
เยี่ยมเลย
อันนี้ถอดแล้วก็ระวังหายนะคะ ต้องใส่กลับคืนด้วยนะไม่งั้นกล้องมีแต่หาย
<laughs> ฝา ฝาถ้าทำหายมาซื้อที่ร้านได้ครับมีขาย
มีเหรอไม่มียังไม่
เดี๋ยวเราค่อยสั่งมาขายไม่เป็นไรเราบอกเขาไปก่อนว่ามีขายโอเคเสร็จแล้วปุ๊บอ่าแล้วก็ต้องเปิดเฮ้ยแบตเตอรี่อะ
โอเค
แบตเตอรี่อยู่ในนี้แล้วเหรอ
มันชาร์จกับตัวไม้เลยมันไม่มีนี่ไม่ถอดแบต
ฮะ
ใช่ที่แจนไปแอบสืบข้อมูล
เดี๋ยวนะ แสบอ่ะสุดก็มมาอีกแล้วเดี๋ยวนะถอดหมุนหมุนเฮ้ยเปิดกับตัวไม้ได้เลยเหรอ
ใช
อ่ะลองงั้น่กดปุ่ม power ดูดิ
น่า
โอ้ย เจ๋งว่ะ สรุปก็คือ
เอาแล้วตัวกล้องก็ติดด้วย
ใช่
คือ control หมดเลย
control หมดเลยบนนี้อ่านี่ให้ดูอีกทีนึงกดปุ่ม ปิดก่อน อ่าอ้าวปิดได้เลยเอาอีกทีนะคือปุ่มปุ่มมาให้ดูนะปุ่มเนี้ย
อ่า
วิธีเวลาเวลาเปิดเปิดเปิดกล้องเนี่ยก็แค่กดปุ่มปุ่มเนี้ยปุ่มปุ่มเหมือนที่เราเปิดเปิดกล้องนี่แหละ
ตอนนี้ค่ะ <laughs>
<laughs> ช่วยหน่อยดิ
เดี๋ยวใจกดให้จบ
เออจบเออช่วยกดไป
เรากดทีเดียว ปุ๊บ
ปึ๊บอ่า
ถ้ากดทีเดียวจะติดไหมติดกดแค่ทีเดียว
กดทีเดียวติดเลยโอ
อืมกดทีเดียวก็จะติดเลย
้ ติดแล้วก็มันก็จะทำเริ่มทำงานละเฮ้ยเจ๋งว่ะ
แล้วตัวกล้องมันก็จะติดด้วยค่ะ
ไหนลองโชว์ดิ อ่า
นี่ไฟก็ตรงนี้น่าจะเป็นสถานะของแบตตัวไฟ
อืมเจ๋งมาก
คือไฟมีมีสี่ดวงแต่ตอนนี้ที่ติดก็คือสามแสดงว่าตอนนี้ลดมาละหนึ่งขีด แล้วก็ตัวกล้องไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า มันจะขึ้นว่ากำลังชาร์จแบตแสดงว่าตัวไม้เนี่ยเริ่มทำงานจ่ายจ่ายไฟให้ตัวกล้องทันที
โอ้แปลว่าตัวตัวนี้มีเป็นเป็นแบตเตอรี่ในตัวให้กับกล้องด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้ยแล้วแบตเตอรี่มันกี่มิลลิแอมป์เนี่ย
แอบสืบข้อมูลมาค่ะ
อ่ะถูกก็มุมมาอีกแล้วโอ้โหแม่งทำการบ้านมาก่อนมากด้วยเท่าไหร่กี่กี่แอมป์
เขาบอกว่าไม้อะมันอยู่ได้แค่สองชั่วโมงเองอะ
ตัวไม้อยู่ได้สองชั่วโมง
หนึ่งชั่วหนึ่งชั่วโมงคือถ้าเกิดอ้างอิงจากเอ่อเว็บ
อือฮึ
GoPro เองเขาบอกว่า หนึ่งจุดสสี่สิบห้า
อ่าฮะ
นาทีก็คือ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า
เฮ้ยแต่ว่านี่ดุ้นมันหนักมากเลยนะมันน่าจะมันน่าจะแบตเยอะนะ
อืมเขาเขา confirm มามาแค่นี้ แล้วก็ที่ไปสืบด้วยตัวเองเขาก็ประมาณ สอง ชั่วโมง ประมาณนี้
อ๋อ โอเคไว้ถ่ายสองชั่วโมงแต่ก็โอเคนะสองชั่วโมงแต่การจับมันถือว่าโอเคนะเทียบกับไม้อื่นคือมันจะจับให้สังเกตดูนะมันจะมีส่วนที่นี่
ว้าว
เว้าจับลงบนนี้ปุ๊บแล้วก็แบบนี้พอดีอ่าแล้วก็กดปุ่ม
โน อืม
ข้อดีของไม้นี่อีกอย่างนึงคือนอกจากที่จะมันสามารถที่จะสั่ง power และสั่งถ่ายได้ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
กดปั๊บถ่าย
เมมไม่มีค่ะ
นี่ไม่มีโอเค <laughs> สั่งไฮไลท์ได้ด้วย
นี่นะคะ อ่า สมมติว่าเราตอนนี้อยู่ในโหมดวิดีโอ เวลาจะเปลี่ยนโหมดตัวกล้องเนี่ยค่ะ ไม่ต้องมากดโหมดหรือว่า touch screen เลย ก็คือกดโหมดตรงนี้ปุ๊บ รู้แล้วค่ะว่าเมมไม่มี
<laughs>
กดเปลี่ยนโหมดเนี่ยค่ะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นโหมด
คือพูดง่ายๆคือสามารถสั่งเปลี่ยนโหมดจากตัวไม้ได้สั่งถ่ายจากตัวไม้ได้โอเค
รูปภาพ ใช่
อ่าพูดยาวๆแล้วเข้าใจยากต้องพูดสั้นๆ <laughs> โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีปุ่มล็อกอ่าปุ่มล็อกตรงนั้นกดดิกดเป็นไงปึ๊บฮะเปลี่ยนโหมด
คือ คืออะไร อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้สืบข้อมูลมาเหมือนกัน
อ้าวสืบข้อมูลอีกแล้วมีข้อมูลชอบแอบสืบมาเยอะนะเนี่ยเรา
ก็คือเวลาจะเปลี่ยนโหมดเนี่ยค่ะ มันต้อง double click อันนี้ก็คือโหมดโหมด pan ตามมือ
อืม
เติร์ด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 แต่ถ้าเกิด double click ตรงนี้สองทีปุ๊บปุ๊บ มันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ follow ทุกส่วน
อ่าตามทุกส่วน
ตามทุกส่วน
อ่าก็คือมันจะตามช้าหน่อยแต่มันจะตามอ๋อ
ใช่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดจะกลับไปโหมด pan ตามมือเหมือนเดิม กดแค่ทีเดียว
อืม
เนี่ยพอคว่ำหน้า มันก็จะ
อ่ามันรักษาระดับไว้อ่า
ล็อกอยู่ข้างหน้า รักษาระดับ
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิด double click ปุ๊บปุ๊บอ่ะลองคว่ำใหม่ มันก็กล้องมันก็จะกดตาม
อ่าโอเคเข้าใจละ
อ่ะพี่ใจแปลไทยเป็นไทยอีกทีหนึ่งค่ะ
อ่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษที่เคยทำรีวิวไว้คือ pan and follow tilt คือมันตามทุกแกน
อืม
มันตามทุกแกนแต่ถ้ากดหนึ่งครั้งปุ๊บมันจะตามเฉพาะแกนซ้ายซ้ายขวามันจะตามแต่ถ้ากดลงล่างมันไม่ตาม
อืม
อ่ามันตามตามสองแกนกับตามตามแกนเดียวโอเค
double click
ต้อง double click เหรอถ้ากดทีเดียวมันจะเป็นไง
ไม่เป็นค่ะ มันก็ยังอยู่ในโหมดเมื่อกี้อยู่
อืม
ไม่เกิดผลต้องสองที
อ๋อโอเคต้องกดสองครั้งปุ๊บแล้วถ้ากดค้างมันจะเป็นไง
ไม่เกิดผล
ไม่มีโอเคเยี่ยมอืม
อันนี้มันหมดล็อกได้ไหมครับอันนี้
ล็อกได้ไหม
ไม่ไม่ได้
อ่า double click ปุ๊บไม่ได้อ่าปกติจะคุ้นกับการล็อกแต่นี้มันล็อกไม่ได้นะ
ไม่ได้ โฟกัสจุดไม่ได้เลย
โฟกัสจุดไม่ได้อย่าว่าแต่ล็อกเลยจะให้ขึ้นบนลงล่างมันทำได้ไหมเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีจอยสติ๊กเพราะงั้นคือมันล็อกได้ระดับเดียวเออล็อกว่าไม่ล็อกได้สองแบบหนึ่งก็คือล็อกแนวระดับแบบนี้ทำยังไงมันก็จะแนวระดับตลอดเวลาเราจะหมุนยังไงก็แนวระดับตลอดเวลากับสองก็คือว่าอ่าท่าท่าประจำฮุบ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 ทำไหมทำตรงนี้ทำตรงนี้อ่า
ไม่ได้ไม่มีปุ่มจอยสติ๊ก นะ ต้องเอาเฮีย
เออต้องต้องต้องใส่เอวหน่อยจืดจืดจืด <laughs> เห็นไหมมันนิ่งจริงมันนิ่งจริงโอเคอืมเพราะงั้นสรุปก็คือมีแค่สองโหมดนะครับโหมดหนึ่งคือตามในแนวแกนระดับอย่างเดียวกับสองก็คือตามแกน pan tilt ด้วยอ่าเขาบอกว่าอย่างนี้ได้ด้วยนะน้องเจนนี่เขาบอกว่ามันจะลองได้ด้วยมันจะลองถอดได้ด้วยนะ
อ่ะเดี๋ยวเราปิดเครื่องก่อน
ถอดเนี่ย
ดึงออกเลยได้ไหม
ก็ถอด ดึงออกอ๋ออย่างนี้
อ่า
อ่าก็จะมี
ตอนนี้เรากำลัง unbox อยู่นะคะ แล้วเราก็กำลังจะเอาอีอีตัว Karma Grip เนี่ยกันสั่นเนี่ย เอาไปเมาส์กับอย่างอื่น เช่น กระเป๋าซิกเกอร์ เดี๋ยวแต่ว่าเราต้อง
เฮ้ย
เอ้า
เปิดได้ไหม
แบตมันอยู่นี่ ใช่ไหม
ใช่
นี่ใช่แบตใช่ไหม
ใช่
มีกี่แอมป์เนี่ย ไม่ได้บอก
แบตมันเขียนได้ไหมแล้วมันทำงานได้ไหมถ้าเกิดว่าพี่กดตรงนี้เห็นเขาบอกว่ามันสามารถ wireless ได้เปล่า กดปุ๊บ
ไม่ได้อะแบตมันไม่มี แบตมันอยู่นี่
อ๋อโอเค อ้าวแล้วมันเปิดใช้งานยังไงเปิดจากตัวกล้องได้ไหม คือถ้าเคยเห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราติดบน harness อ่ะ
อืม
มันก็จะทำงานได้นี่มันทำงานได้ไหมสรุปคือการทำงานมันต้องทำงานอยู่บนนี้นะทำงานอยู่บนด้ามเท่านั้น
อ้าวแล้วเดี๋ยวแล้วมันจะไปเมาส์ยังไงอะ
ไม่รู้ดิ
คือมันถอดไม่ได้เหรอ
มันถอดได้มันถอดได้แต่ว่ามันน่าจะมีตัวอีกตัวหนึ่งที่ใช้เสียบเป็นหน้าอกเนี่ยไว้ไว้ทำงานตอนอีกตอนที่ตอนที่
ไม่แต่ว่าลิงนี่ไง แล้วเนี่ยมันต้อง อ๋อ มันต้องใส่อันนี้ไปก่อนแล้วก็ใส่ด้าม
อ่าใช่ใส่แบบนี้ใส่ไหมถ้าใส่แบบนี้เลยได้ไหม
ใช่ไหมมันต้องใส่ไหม
ไม่ได้ค่ะอ่าได้เออ
เอ้ยได้ได้อยู่
นี่ปึ๊บ
แล้วก็ล็อกกลับ
ล็อก กดเลย
เชี่ยแน่น
อ่า
ถ้าเกิดจะเอาไปต่อกับอุปกรณ์เสริมเนี่ยก็คือต้องใส่ริงก่อนนะคะ แล้วก็เอาตัวด้ามของไม้เนี่ยเสียบเข้าไปเสียบกลับเข้าไปเหมือนเดิม
โอ้โหมันช่างคิดนะ คือคำถามว่า แล้ว แล้วมึงจะเนี่ยติดทั้งรุ่นนี้บนบนหน้าอกเลยเหรอ มันมันใช่เหรอเออ
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองกับกระเป๋าซีเกอร์กัน
เออนี่ความเจ๋งของมันเลยนะเนี่ย อืมอ่าเรามาลองเมาส์กันดูครับนี่คือใส่ด้ามมานะอ่าฮะน้องเจนนี่
แต่เราต้องใช้ อ่ะนี่คือกระเป๋า
ทำไมทำไม ซาวมันต้องอ้าวอู้ <laughs> โคตรงงเลยโอเค
มันเมื่อยอ่ะ เราต้องใช้กับตัว J-hook หรือ Back Buckle
อ่าตัวนี้นะครับ แบ็คอ่าตัวกล้องสามารถมันจะมีอุปกรณ์เสริมตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับใส่ปั๊บแล้วเราก็จะมาล็อกกับ
อืม
กับ J-hook ซึ่ง
Back Buckle ก็ได้
พี่ว่าใส่ใส่ใส่ J-hook ก่อนดีกว่าอ่านี่ ใส่ J-hook แบบนี้ปุ๊บล็อก โอเค อ่ะโอเค อ่าใส่ไปเลยใส่ดังคลิป
อืม
อืม
โอเค ดูดูเกะกะว่ะ
เออ
โอเค
คือมันจะดีมากถ้าเกิดมันไม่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 ติดอย่างเนี้ยอืม
ดูแปลกๆอะไรก็ไม่รู้
ผู้หญิงอะตัวเล็กถ้าเป็นพี่โจแจใส่มาลองนะพี่โจแจใส่ดูได้ไหม
อ่าอ่า
มันน่าจะว่าดีกว่าอ่า
เกือบจะหลุดแล้วเมื่อกี้
โอเคโอ้โหแม่ง ดูมันเล็กไปนะเนี่ย
พี่เจต้องปรับสายก่อนเออดูเป็นแบบ
ปรับสายอะไรอ่า
สาย backpacker
เฮ้ยเจอเจอของที่อยากถ่ายทำไงทำไง กดบีบตรงนี้ อ่าเจอของที่อยากถ่ายแล้วก็แค่กดบีบครับปุ๊บแล้วก็ดึงขึ้นอ่า แล้วก็มาถ่ายเอ๊ะถ่ายถ่ายถ่ายเสร็จแล้วก็
หรือไม่ก็เวลาเดิน
เนี่ยล็อกเอานี้ได้อือฮึ
เวลาเราเดินป่าถูกไหม แบบเดินพวกเขาเดินเที่ยวอะไรเงี้ยแบกเป้ไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วแบบเดินปกติอ่ะแล้วเราถ่ายอ่ะมันจะสั่นเราใช้ตัวเมาส์ตัวเนี้ยติดกับกระเป๋าได้เลย
อือฮึ อืม
แล้วก็สามารถเดินแล้วมันก็ลดแรงการสั่นได้ด้วย
อืม โคตรเท่อะคือเดินหันซ้ายมันก็หันซ้ายตามหันขวามันก็หันขวาตามอย่างช้าๆ
อืม
อย่างเบาๆพอเราก้มปุ๊บยังไงมันก็ยังถ่ายได้
แต่นี่มันดูโดดๆยังไงก็ไม่รู้ ปรับลงได้ไหมเออ
ได้มันยังกดได้อะมันจะปรับมุมได้อยู่เราสามารถนี้ดึงขึ้นดึงลงได้อ่าโอเค
โอเค อืม
ล็อกเข้านี่ปั๊บโอเคเลย
น้ำหนักเป็นไงบ้างคะเวลาใส่
ไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้สึกมันเกะกะมือไหม
คือมัน ไม่เกะกะสำหรับพี่มันไม่เกะกะเลยเห็นไหมพี่ก็เดินได้อ่า
เมื่อกี้เต็มตัวเล็กด้วยเหรอมั้ง
ใช่ผู้หญิงไงตัวเล็กไง
มันก็เลยรู้สึกเกะเกะกะ
ผู้ชายก็ตัวใหญ่ก็สบายโอ้โหแม่งกลางเท่เลย
มีคนเรียกร้องมาให้พี่แจสั่งนะ
งูเขียวสั่งไว้เสียงแล้ว <laughs> ชอบใช่ไหมคุณงูเขียวอยากให้ผมขายหน้าต่อหน้าประชาชีไหม
แล้ว <laughs>
ฮะ GoPro start recording GoPro take a photo
เดี๋ยวดูแจนค่ะ
อ่า
GoPro take a photo นี่ คือไม่ต้องสำเนียงก็ได้ ภาษาไทยก็ได้ สำเนียงไทย
GoPro take a photo GoPro take a photo GoPro take a photo
จ้ากว่านี้อีกพี่เจ
GoPro take a photo
GoPro take a photo
อ่าเห็นไหมฉีกหน้าพี่ต่อหน้าประชาชีแล้ว
<laughs>
ฉีกหน้าพี่ <laughs> เอา GoPro take a photo อ่า
อ่าได้แล้วโอเค
ไม่ใช่พี่ต้องเข้ามาคุยใกล้ๆ GoPro take a photo เห็นไหมต้องคุยใกล้ๆถ้าเกิด GoPro take a photo เห็นไหมไม่ได้ไม่ได้ต้อง
<laughs> ต้องหันไปคุยกับมัน
GoPro take a photo โอเคสรุปว่าใส่อันนี้แล้วยังใช้คำสั่งเสียงได้เหมือนเดิมนะไม่มีปัญหา
เรามาลองกับพวกเมาส์ suction cup ไหม พวกแบบตัวดูดสุญญากาศ
อ่ะ ฮะ เอาอันนี้มองเมาส์อันนี้
ลองลองดูลองดู
เอาโอเคได้เอาลองดู
เรามันต้องเป็นช่วงทดลองอันนี้คือตัว
ชอบ
suction cup นะคะ
อ่า
ก็คือตัวดูดกระจกนั่นเอง ติดกระจกรถ หรือว่าติด จริงๆมันตัวตัว suction cup มันติดหน้ารถได้ใช่ไหมพี่แจไม่จำเป็นต้องกระจก
ใช่
ใช่ไหมคะ
อือฮึ
เราจะลองเมาส์กันดู ปึ๊บ ติดไป
Mouth to mouth
อ๋อ ตัวนี้ก็ต้องเพิ่มข้อต่อหนึ่งข้อค่ะ เพื่อให้มันหันกลับมา
จริงเหรอข้อต่อมันจะเอาไหวน้ำหนักขนาดนี้พี่ว่าไม่ไม่น่าจะอยู่นะลองดูก่อนก็ได้อะลองดูก่อนอะ
ขอหนึ่งข้อต่อ
ลองดูอ่ะลองใส่ข้อต่ออ่ะ อ่ะโอเค
โอเค
เรียบร้อยอยู่ยัง
ได้ได้ได้ แสดงว่าใช้ได้
สรุปก็คือว่ายังติดติดพวก suction cup ยังยังเอาอยู่นะแต่
ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเกิดแรงนี่ก็เสี่ยงหน่อยนะว่าโยก
แต่ ให้ดูหน่อยไหมมันอยู่อะแต่ให้ดูเต็มๆหน่อยไหม suction cup มันอยู่แบบยานอวกาศมากเลย โอ้
<laughs>
ยิง
<laughs> มันเป็นปืน
เฮ้ยแต่นี่อย่าจับนะอันตรายแต่นี่ห้ามจับนะมีห้ามจับนะไม่ได้นะเออ
พอดีมือเลย
ทำ ตายแล้วตายแล้วโอเคมีคำถามพี่อยากรู้ส่วนตัวเลยอยากรู้ว่าไอเนี้ยใส่กล้องแล้วสามารถเก็บในนี้ได้เลยหมดเลยหรือเปล่า โดยที่ไม่ต้องแกะออกหรือเปล่าอ่ะสมมุติ
ได้เจคิดว่าได้ค่ะ
ได้ อ่าลองดูปึ๊บ
ปิดกล้องก่อน
ปิดกล้อง
เพราะว่าตัวเฟรมมันก็อันนี้อยู่แล้วแล้วคือมันก็
เออ มีอย่างเดียวที่ล้นมาคือตัวตัวหน้าเลนส์ไง
เล่นอ่ะ
อ่าใส่กล่องมันเหมือนกล่องปืนมากเลยนะ อ่าปึ๊บ
ต้องเอาลิงออก หนึ่งอย่าง
หมุนได้ไหม
ไหม
อ้าวได้นี่ใส่เลย
ลอง
ลิงก็ไม่ต้องออกด้วย
อ้าวได้
เออ
ก็คือประกอบเสร็จแล้วก็คือไม่ต้องถอดอะไรทั้งนั้น
ใช่ก็ใช้งานก็คือเปิดมาปั๊บหยิบออกมาใช้งานได้เลยปิดเสร็จแล้วก็เก็บไข่กล้องแล้วก็ปิดได้เลย
อ่าเอาสายชาร์จเก็บเข้าไปด้วยค่ะ
เออถือถือว่าถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ compact มากเลยนะเนี่ย
คือถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่นเราต้องแบบมาถอดกล้องออกก่อนประกอบใหม่แต่อันนี้คือ
ถอดประกอบอืมยี่ห้ออื่นยังต้องถอดประกอบ ตัวนี้ค่อนข้างจะเร็วอือฮึใช้งานได้ค่อนข้างจะเร็วมาก สรุปไม้ Karma Grip นะครับข้อดีของมันคือหนึ่งสามารถ control ได้จากตัวด้ามได้อันนี้สำคัญมากสองราคาไม่แพง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ราคาพอๆกับแบรนด์อื่นแต่
รับประกันสองปีด้วย
สามารถ แต่ว่ารับประกันสองปีอันนี้เจ๋งมากนะ
อืม
อันนี้เด่นกว่ามากสามก็คือกันน้ำแบบ
ใช่
splash เบาๆนะฮะ
กันชื้นไม่มีปัญหาถ่ายที่หิมะ
อ่าสี่แบตเตอรี่อยู่ได้นานประมาณ
สองชั่วโมงค่ะ
สองชั่วโมงโอเคแล้วข้อดีของมันก็คือมันสามารถดึงแบตจากตัวกล้องมาใช้เอ้ยมันสามารถจ่ายแบตให้ตัวกล้องได้ด้วยนะอ่าเพราะว่าเพราะงั้น
อืม เปรียบเสมือนเป็น power bank ไปในตัว
ถูกต้องเอ๊ะพอมันพูดถึงนี้มันได้สองชั่วโมงก็ถือว่าเยอะนะเพราะถ้าใช้กล้องเพียวๆเนี่ยมันได้แค่ชั่วโมงเดียวเอง
เยอะอยู่
แล้วถ้าเสียบตัวไม้นี้ไม้นี้แล้วทำให้ถ่ายได้สองชั่วโมงต่อเนื่องก็ถือว่าเยี่ยมเลยเอาไป
อัดวิดีโอแล้วเสียงมอเตอร์เข้าเหมือน แซด วัน ไหมคะ
เข้าครับ <laughs> เหตุผลเพราะว่าไมโครโปรห้าเนี่ยมันถ้าถ้าเป็นตัวกล้องนะมันจะอยู่ด้านบนด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเพราะงั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะใส่กล้องกล้อง
เข้าอ่ะ หลบไปไหนไม่ได้
GoPro ไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามเนี่ย
เยี่ยม
ไมค์มันจะไปโดนมอเตอร์หมดเลยไม่งั้นมันจะมีเสียงเข้าเหมือนกันหมดทุกตัวค่ะอย่าให้ดูเยอะ
แต่ว่าแต่ว่าคือมอเตอร์มันน่าจะเสียงไม่ได้ยินเท่ากับ ไม่ได้ยินชัดเท่าตัว แซด วัน หรือ เอส วันแน่เลยเพราะ
อืมอย่างนี้ดีกว่าพี่โอแจว่าเดี๋ยวพี่โอแจไปทำรีวิวดูอ่าว่าประกอบดูแล้ว
S แซดวัน
ถ้าเป็น Karma Grip เนี่ยจะเสียงดังดังไหมถ้าเป็น แซด วัน จะเสียงดังไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำรีวิวแบบ fight กันด้วยแบบ
อืม
มี Karma Grip มีแซดวัน
เสียงใคร
Evo มี เอส วัน
เอส วัน ใช้กับ Hero ห้ายังไม่ได้
เอส วัน น่าใช่ก็รู้ว่าโอเคได้เดี๋ยวใช้เทปวีโร่สี่ก็ได้ <laughs> โอเคมีมีทั้งหมดสามตัวเดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้ดูกันว่าตัวไหนมีเสียงไหมตัวไหนนิ่มกว่าราคาเป็นยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันนะครับ
แต่เจนว่าเนี่ยตัวตัวกั้นมอเตอร์มันหนานะ มันก็เลยแบบมันไม่ไม่ติดโดยตรง
เสียงอาจจะไม่เสียงอาจจะไม่ไม่
มันได้ยินแต่ว่าคือก็
อาจจะไม่ไม่ดังมาก
ไม่ดังมาก
อ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเลยดีกว่าเพราะงั้น หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถูกไหม ไม่แพงไหม
ถูกต้องค่ะไม่แพงค่ะ
ซื้อไหม
ซื้อค่ะ
จัดเลย X
ExtreamGoPro แย่งซีนเลย
<laughs> มาซื้อนะที่ร้านมาซื้อเร็วสำคัญมากเลยเดี๋ยวพี่จะได้ทำคลิปแบบนี้อีก
เดี๋ยว
ฝากฝากร้านเลยครับฝากร้านเลย
ฝากร้านเลยครับอ่าตอนนี้ร้าน Extreme GoPro อยู่ที่ไหนครับ
หน้าร้านและออนไลน์
ร้านอยู่ตรงข้ามมอเกษตรค่ะ ข้างท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
เอาเว็บไซต์ก็มีนะเว็บไซต์อยู่ที่เว็บเว็บไซต์ Extreme GoPro เหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้มี Channel ใหม่เป็น Channel YouTube Extreme GoPro สอนวิธีการใช้งาน รีวิวอุปกรณ์แปลกๆใหม่ๆ
ค่ะ
เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับอ่าก็ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ให้ไป Subscribe YouTube ด้วย โอเคเอาสโลแกนครับน้องเจนนี่ตอบเร็ว
ก็ ส่งไว
บริการดี
กล้องปากกาสูงทุกตัว
จัดเลย Extreme GoPro เอ้ย
Extreme GoPro